มุมลบสามพายส่วนสี่ อันนี้มุมเริ่มติดลบแล้วนะคะเราก็แปลงมุมเหมือนเดิมนะคะใช้หลักการเดิมใช้หลักการที่เคยสอนไปนั้นง่ายที่สุดแล้วนะคะไซน์ลบสามพายส่วนสี่คือไซน์ ลบพายบวกพายส่วนสี่นะคะอ่าน้องต้องค่อยๆคิดนะคะถ้าพยายามทำให้ตรงนี้เป็นอยู่ในระหว่างศูนย์ถึงพายส่วนสองนะคะให้ทำยังไงก็ได้ให้ตรงนี้อยู่ระหว่างศูนย์ถึงพายส่วนสองจะทำให้คำตอบมีความถูกต้องมากที่สุดนะคะแล้วก็โอกาสผิดพลาดโอกาสคิดผิดน้อยที่สุดนะคะ อ่าเรามาดูลบพายคือนะไปตามเข็มนาฬิกาพายก็คือณจุดนี้ใช่ไหมคะหรือคี่พายนั่นเองบวกอีกพายส่วนสองบวกเพราะฉะนั้นต้องไปในทิศตามเอ่อขอโทษค่ะไปในทิศทวนเข็มนาฬิกาอีกพายส่วนสี่ก็จะมีอยู่ณจุดนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ามุมนี้เนี่ยอยู่ในควอดแรนต์ที่ สามนะคะลบสามพายส่วนสี่อยู่ในควอดแรนต์ที่สาม เมื่อเราทราบว่า มุมลบสามพายส่วนสี่อยู่ในควอดแรนต์ที่สามเราก็จะทราบว่าค่า tan เท่านั้นฟังก์ชัน tan ที่เป็นบวกนะคะใน sin cos tan จะมี tan เท่านั้นที่เป็นบวกเพราะฉะนั้น sin และ cos จะติดลบดังนั้นเราจึงได้ว่า sin ลบสามพายส่วนสี่เท่ากับลบ sin พายส่วน สี่นะคะก็จะเท่ากับ ลบรูทสองส่วนสองนะคะ ลบรูทสองส่วนสอง ต่อมา cos ลบสามพายส่วนสี่ อยู่ในควอดแรนต์ที่สามเพราะฉะนั้น cos มีค่าเป็นลบเป็นลบ cos พายส่วนสี่เท่ากับลบรูทสองส่วนสอง ต่อไป tan ลบสามพายส่วนสี่เท่ากับ tan เป็นบวกเพราะฉะนั้นจะได้เป็น tan พายส่วนสี่ได้เท่ากับลบหนึ่งเอาขอโทษค่ะเป็นบวกหนึ่งนะคะต่อไป โคเซก ลบสามพายส่วนสี่ก็จะคือหนึ่งส่วนไซน์ลบสามพายส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วน ลบรูทสองส่วนสองจะได้เป็นลบสองส่วนรูทสอง ต่อไป เซกลบสามพายส่วนสี่มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน cos ลบสามพายส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนลบรูทสองส่วนสองนะคะ ก็จะได้เป็นลบสองส่วนรูทสอง สุดท้าย cot ลบสามพายส่วนสี่จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน tan พายลบสามพายส่วนสี่ก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งเป็นคำตอบ